สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเมษาเอมิลี่เอมเบม ชื่อเล่นหนูชื่อเอมิลี่นะคะ หนูอายุ6 ขวบ หนู ระดับชั้นป.1 ค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อคนเราเบื่อ เราจะทำอะไรกันดี เล่นเกมไหม
ไม่อะเล่นหลายเรื่องแล้ว
ดูการ์ตูนไหม
น่าเบื่อดูไปหลาย แมปแล้ว
เล่นของเล่น
ของเล่นเบื่อไปหมดแล้วของเก่าๆ
ดูละครไทย
ดูละครมันมีแต่ฟ้อนรำอะไรก็ไม่รู้
ดูหนังฮอลลีวูดไหม
ไม่อ่ะดูไปหลายเรื่องอ่ะเบื่อ
แล้ว ดูหนังอินเดียยัง
หนังอินเดีย ไม่เคยดูมาก่อนเลย
เป็นแบบนี้
ถ้านี่คืออนาคต ใครล่ะที่จะหยุดพายุครั้งนี้
โฉมนาจะไม่ยอมให้ความอยุติธรรมต้องเกิดขึ้น
สุดยอดไปเลย ดีได้ที่ไหนเหรอ
ดูได้ที่ZeeNung
อยากดูตอนนี้อ่ะหาดูได้ยากแน่ๆเลย
ไม่ยากเลย สามารถดูได้หลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น PSI GMMZ InfoZ DTV กล่อง True ID AS Paybox K ขอโทษเจริญเคเบิล GOT IPTV หรือ T Broadband TV ยังไม่หมดยังไม่หมด ดูผ่านแอปได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น
ดูผ่านแอปอะไรเหรอคะ
ที่ True ID หรือ AIS Play และลูกทีวี งั้นไปดูเลย
ขอดูตอนนี้ได้ไหมคะ
ไปเลย เย้
เพราะความฉลาดและไม่กลัว นางกล้าที่จะเผชิญทุกอย่างในแบบของนางเอง และนั่นคือ โฉบนาของเรา
ZeeNung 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 ZeeNung.